ดีครับทุกท่านครับจนเช้าวันใหม่วันนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่าสดชื่นจะนั่งทำรายงานตั้งแต่เช้า หนีความวุ่นวาย ของที่บ้านนะครับมา เพื่อจะทำรายงานนะครับ ที่มูลนิธิบ้านสบายนะครับก็จะนั่งทำรายงานวันนี้ให้เสร็จเป็นรูปเร่งนะครับใส่ข้อมูลลงไปครบพรุ่งนี้ก็เรียงแน่เรียบร้อย แล้วก็วันศุกร์ จะนำส่ง อาจารย์ที่ปรึกษานะครับแล้ววันที่ 26 เป็นวันอังคารที่มีนาคมพุทธศักราช 2567 ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง จะเป็นช่วงการนำเสนอการประสบการณ์การฝึกปฏิบัติงานชุมชนสังคมสงเคราะห์นะครับ ก็ ต้องนำเสนอที่มจรนะครับเสร็จแล้วก็ จะ <coughs> ทำ เอกสารรายงานเป็นรูปเล่มให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กลับ จากนั้นก็ กลับไปใช้ชีวิตปกตินะครับถ้าจะเรียนต่อระดับ ปริญญาโทก็พิจารณาดูนะครับว่า สาขาอะไรที่เหมาะสำหรับเราเช่นปรัชญา หรือพัฒนาสังคมนะครับเมื่อวานไปปรึกษารุ่นพี่เรื่อง ศาสนศาสตร์นะครับก็กำลังดูว่าจะน่าจะเรียนเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยของศาสนศาสตร์ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าระดับปริญญาโทเนี่ยก็ยังมีทุนการศึกษาให้นะครับสำหรับเรียนนะครับ ก็เป็นผู้นำในอนาคตของชุมชน นะครับก็น่าสนใจอยู่นะครับ กำลังคิดดูว่าจะมี สติปัญญา สุขภาพขนาดไหนนะครับ ก็อยู่ที่ ต้องรอดูประเมินดูสุขภาพตัวเองนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าสุขภาพดีนะครับก็ จะ เรียนต่อนะครับคนเราไม่สายเกินเรียนนะครับก็เรียนได้ทุกระดับอายุเท่าไหร่ก็เรียน นะครับก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในนี้ก็คือว่า ระดับการศึกษาต้องเรียนให้เรียนรู้เท่าทันสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็ โดยเงื่อนไขของสุขภาพเนี่ยบางครั้งมันพิมพ์หนังสือมันช้านะครับก็เลย เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างของเราก็ไม่ทันสมัยเหมือนกับรุ่นเรามันใช้คอมพิวเตอร์รุ่นราชวิถีอะนะครับตอนนี้มันไปก้าวหน้าไปเยอะแล้วตอนนี้เป็น 2022 แล้วนะครับถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ตอนช่วงนี้ก็จะใช้ได้เยอะนะครับ แล้วก็ มีประสบการณ์เยอะในการทำงานแล้วก็สามารถทำหลายๆทุกเรื่องได้เหมือนกับมือถือครับ มือถือเราก็ทำหลายๆเรื่องได้นะครับอย่างนี้ นะครับไม่ต้องรอ เราเข้าไปตัดต่ออีกนะครับก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับเราก็ขอขอบคุณจากผมไพศาล ภิโลคำดีครับ